เดี๋ยวนะ ติวข้อสอบเมื่อคืน หลังจากแม่เข้าห้องนอน ติวข้อสอบ เรียกน้องไปที่ห้อง ให้น้องนั่งติวข้อสอบตัวเองดูซีรีส์อ่ะเขานั่งเขาไม่ได้เรียกติวให้น้องครับ
ครับว่าถ้าน้องมีคำถามผมตอบ
ตอบได้หรือเปล่า
ก็ผม jag ska pausa.
มันตอบได้หรือเปล่าล่ะ
Vad heter dela mamma?
แบ่ง
ครับทุกคน เพราะว่ามีหนึ่งคำถามคำถามสุดท้าย Svar mamma. Svar på
Svar
den spørsmål.
อ่ะ
มันเป็น 2x
คำตอบ
plus ว่า plus มาบวก
บวก
2x บวก3แบ่ง3ใน4แบ่ง3
ส่วนสามน่าจะแบ่งสามส่วนสาม
ครับ ก็
หรือยกกำลัง
ผมทำตรงนี้ 2x plus 4
อ๋อ เออ ถูกไหมล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าน้องยังไม่เข้าใจก็ผมต้อง
น้องยังไม่เข้าใจ
ว่าอันนี้ไม่ได้ทำเมื่อวาน ผมทำตัวนี้ตอนเช้า
อ๋อ อันนี้ทำตอนเช้า
ครับ
ไปไป
อือฮึ
วันนี้แมทธิวไม่มีซ้อม เพราะว่ามีสอบตอนเช้า คือนักเรียนทุกคนอะที่นักฟุตบอลวันเนี้ย ไม่มีสอบนะแมทเนาะ โอ้ไม่มีซ้อมเนาะ เพราะว่ามีสอบคณิตศาสตร์ อืม ไป
ไม่เอาอันนี้ทุกคน
ทำไม
ให้เขาดูบาร์มีแต่นี้สองอย่าง
มีดอตัน
ยังไม่มีได้ขนาด
ดอตันใส่กระเป๋าหยอง อย่าถือแล็ปท็อปอย่างนั้น มันมีกระเป๋าของแล็ปท็อปใส่ให้มันดีๆครับ
Mini
วันแรกในรอบปีที่ไปโรงเรียนพร้อมกันวันเนี้ย ก็คือเข้าเวลาเดียวกันนะเออ คนหนึ่งมีสอบไอ้คนหนึ่งไป ก็มีสอบเหมือนกัน เช้า ไปไป Lykke til Lykke til til alle. Ha det fin dag. Ha det bra. Elsker dere. Elsker deg. ไป Ha det, ha det.
น้องจะขับรถ Nej vet jag inte. ก็ผมต้องนั่งข้างล่างแล้วก็ผมจะติวมันมีสอบตอนเช้า ทุกคนไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะไรเลย มันยาก ครับวันนี้แม่จะทำขนมก็ผมนั่งตรงนี้ อยู่กับแม่
แม่จะทำขนมในครัว ก็ย้ายตัวเองจากห้องรับแขกมาในครัว มันจะหายใจลดกัดอยู่แม่หยองเอ้ย อ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันข้ามมัน
ตัวไอ เขาเรียกอะไร อ่ะมาสิ ตัวเชื้อแบคทีเรียเหรอ <laughs> ใครวาด
ป้อม
หยองวาด
แล้วก็มีมีด
โอ้หน้าตาเหมือนหยองเลย
มีมีดกับเลือด
มีมีด โอ้ถ้ามีดกับเลือดไม่ใช่หยองแล้ว <laughs> หยอง ถ้ามีดกับเลือดไม่ใช่หยอง
เนี่ยไม่เห็นมีด
เออรู้ <laughs> เออ
ครับ
คือย้ายจากห้องรับแขกมาในครัว
ใช่
กลัวแม่หายหรือไงจะทำขนมที่บ้านเอง เฮ้ยไปเรียนกี่ไปเรียนกี่ชั่วโมง1 ชั่วโมงกลับบ้าน ตอนแรกว่ามีสอบ
ครับ
อีกประมาณหนึ่งวิชา สรุป ครูส่ง
ผิด ผิดคลาส
<laughs> ครูส่งตารางเรียนให้ผิดผิดในที่นี้หมายถึงจะส่งให้ห้องอื่นมาส่งให้ห้องอเล็ก ก็เลยต้องนั่งรอที่โรงเรียน รู้งี้ก็กลับบ้านตั้งแต่คาบแรกเสร็จแล้วเนาะ
ใช่
ได้ไม่เสียเวลา โอ้ยเดี๋ยวแม่จะทำขนมจ้ะทุกคน
En tjej.
Ja, det spelar ingen roll, man ska fortfarande åt sidan.
Vi ska bara rakt fram sen höger.
ครั้งแรกที่แมทธิวขับรถแล้วก็แม่ก็นั่ง
Nej, vi ska till Pisac. Ska vi stanna för någon som kommer till höger?
Ja. Höger och höger.
Kom de dit? Jag är så långsam. Shit. Jag kanske ska över. Så länge det är till höger säger du, brukar du säga.
Ja. Kanske lite längre fram så det ser bättre.
Varför kör jag? Nice.
สามคนพ่อลูกเขาขับรถเหมือนกันมากเลย
Ja.
คนนั่งบอกไม่รู้สึกแบบว่า กลัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ขนาดแมทธิวหัดขับแค่2 อาทิตย์เองเนาะ
Mm.
มาสัก
Jag är ganska bra för när jag har kört i 2 veckor. Eller hur?
อืม ใช่
Ljug inte nu.
2 อาทิตย์เองถือว่าโอเค
Vad som helst.
ฮะ
Wow, kolla!
เพิ่นว่าเพิ่นจอดรถได้ดีจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นจอดรถได้ดี คนวันนี้มากินพิซซ่าบุฟเฟ่
วันนี้อเล็กไม่อยู่ครับ
อเล็กไปกับเพื่อนนะไปสังสรรค์กัน หลังจากสอบฟิสิกส์เสร็จเขาไปสังสรรค์กัน แต่เหลือวิชาอื่นแบบ หลายวิชาเลยที่ต้องสอบเนาะแต่ว่าฟิสิกส์คือที่หนึ่งไง พอสอบเสร็จแล้วก็โล่งแล้วก็จะไปสังสรรค์กับเพื่อน แม่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นแม่ไม่ทำกับข้าว ก็เลยมากินพิซซ่าฮัทดีกว่า วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ กินกันสามคนทุกคน <laughs>
Var det det jag
För det han vet att mamma filmar.
Jaha, han sa så här förlåt.
อ่ะ เขาอยากอยู่ในกล้องด้วยไง เขาก็เลย say hi ไงแมทธิว นี่จ้ะร้านพิซซ่าฮัทเหมือนเดิม
Oh, vad jag också ska ta en.
Den här biten?
Mm. Ja, den biten. Den där biten ska jag ha.
Den ska jag ha.
Nej, men.
Vill du ha den?
Ja, kan jag få
ถือให้หน่อย
Jaha.
เดี๋ยวจะให้แมทธิวตักให้ เอาถือ
Vad ska du ha dem?
เอานี้หนึ่งชิ้น เอาชีสหนึ่งชิ้น เอาไก่สองชิ้น ไปนู่นไปเอาไก่ ไก่สอง
สองเลย
Jag tar tre bitar på en gång.
Ja, du gör det.
Så. Vad du har? ได้สามชิ้น สามชิ้น สามชิ้นก็ Nej, vill inte ha.
Den här
Vad sa du? Wow.
น่ากิน
Det är
กินพิซซ่ากันจ้าทุกคน
Riktigt bra bröd. Då var det krispigt också.
Det var här jag väntade på.
<laughs> อร่อยนะ บางจังหวะในร้านก็เปิดเพลงจ้ะทุกคนจ๋าเราไม่อยากติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะเพราะว่าเราทำคลิปเราก็อยากได้เงินเนาะทุกคนถ้าติดลิขสิทธิ์เพลงในร้านเนี่ยเราไม่สามารถจะได้เงินในคลิปเนาะทุกคนก็ไม่ว่ากันนะทุกคนขอพากย์เสียงนิดนึงจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพากย์เสียงเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่คุยไม่สนุกไงทุกคนนั่นแหละก็เข้าใจท่านผู้ชมบางคนบอกว่า ชอบเสียงธรรมชาติมากกว่าเราก็เข้าใจนะเราอยากให้มันเป็นธรรมชาตินั่นแหละแต่จริงๆก็ตามที่บอกจ้ะดูคลิปให้มาถึงตรงนี้นะแม่ก็อธิบายให้ฟังอยู่เนาะทุกคนเดือนมีนาคมนี่เป็นต้นฤดูใบไม้ผลิเนาะทุกคนก็ช่วงนี้ มันจะไม่ค่อยมืดเร็วตอนเวลาที่ตอนที่กินพิซซ่าเนี่ยคือ6 โมงเย็นนะทุกคนก็ถือว่า นั่งขอบหน้าต่างแล้วยังมีแสงจากข้างนอกอยู่เนาะถือว่าไม่มืดเลยทุกคนแม่ก็กินไปจ้ะแม่ชอบพิซซ่าหน้าไก่กับหน้าชีสเนาะทุกคน ดูวันนี้ได้กิน <laughs> ได้สองหรือได้สามชิ้นสี่ชิ้นเองมั้งวันนี้ทุกคนนั่นแหละก็ กินไปจ้ะวันไหนขี้เกียจทำกับข้าวก็ <laughs> พอได้ไปกินพิซซ่าหน่อยหรือว่าอย่างอื่นเนาะทุกคนเนาะก็อร่อยดีจ้ะ รู้สึกว่าอีพอนี่สิกินอยู่ประมาณ3ชิ้นเองทุกคนเราไปเอาแพนเค้กมาอีก2ชิ้นกินกับไอติมแล้วก็ได้น้ำโซดา1แก้วอีพอ ส่วนแมทธิวน่ะ แมทธิวกินไปทั้งหมด7ชิ้น 7ชิ้นพิซซ่า1ไอติม1ถ้วย สับปะรด1น้ำโซดาประมาณนั้นนะ <laughs> แม่ก็กินไปทุกคนเพราะว่า ร้านพิซซ่านี้ตามที่บอกจ้ะรสชาติพิซซ่าแล้วก็แป้งพิซซ่าค่อนข้างอร่อยจ้ะ
Jag tror att det
อิ่มเร็ว โอเคก็
Borde hon få? Ja,
อิ่มแล้วทุกคน อิ่มแล้วกลับบ้าน วันนี้คนเยอะ จองโต๊ะกันจนเต็มเลยข้างล่างข้างบน เหลืออยู่ประมาณ2โต๊ะได้มั้งแขกเขามากินบุฟเฟ่กันนะทุกคน เยอะมากจ้ะ ก็กลับบ้านจ้ะทุกคนอิ่มแล้วเด้อ